แตงไทยเพชรโพธิ์ทองครับขอเสียงปรบมือ
ปรบมือหน่อยแล้ว พระเอกแตงไทยเพชรเขาทองวันนี้ร่วมด้วยช่วยแสดงครับกับพระเอกสองเทพบุตรสุดที่รัก
อืม ถ้าไม่ใช่น้องนายก็ไม่มาเหมือนกันน้องแก่แล้ว
ที่เราเดินทางมาถึงหน้าด่านแล้ว
ยัง มันตกอกตกใจหมดไอ้นายมันก็ทำอย่างนี้เนี่ย
ก็เมื่อกี้ผมกล่าวผมจะเข้าเมือง เรา
กูตบเลย
เราเดินทางมาถึงหน้าด่านแล้ว
อย่าพึ่งกูยังไม่ได้ร้องไม่ได้รำหา
ให้
เรา
เลย
พ่อเล่นสักหน่อยนะว่า
เรา เอาเลยเอาไงอ่ะเดี๋ยวผมอยู่ด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวอยู่ด้วยอยู่
เออ
จะกูจะไหว้แล้วกูเฮียกูนึกว่าศาลหลักเมือง
จะไหวไหมเนี่ย สังขารก็จะไม่ไหวอยู่แล้วลูกเอ้ยเนี่ย
วันนี้โทรไปหาพ่อ
อ่าผมเป็นคนอ่า
พ่อครับวันนี้สุธิรักเล่นพ่อมาเล่นให้ผมหน่อยได้ไหม
อ่า
เอาเลยถ่ายหนูโทรมาเดี๋ยวพ่อไปเดี๋ยวนี้เลย โทรไปเปิดกล้องด้วย
อ่า
ทำนาอยู่ พระเอกลิเกแตงไทยเพชรเขาทองทำนา
ก็ทำนานนะ
เอาเลยพ่อตามสบาย
เนาะ
ครับผม
ลา
เดี๋ยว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 รับรางวัลก่อนพ่อ รับรางวัลก่อนแล้ว ต้องรับเลยเดี๋ยวช่วงพ่อเต้นมันจะไม่มีเวลารับรางวัลอ่า
ขอนั่งดูได้ไหม
อะไรนะ
ขอนั่งดูตรงนี้ได้ไหม
คุณนั่งทัศนาได้เลยเดี๋ยวผมกับแตงไทยจะแสดงสดให้คุณได้ดูเดี๋ยวนี้เลย เอาล่ะ
เอ้ยผมขออีกตัวผมขอผมขอผมขออีกตัวผม
ทุกปีนะเขาต้องมาสง่ากับผม
เออเออผมผมชอบผมชอบผมชอบ
เพราะ กับผมสองคนโอเค
ขออีกตัว
ถ้าหาไปเล่นกรุงเทพนี่ไปไหม ถ้าสมมติว่าหาไปเล่นงานไหว้ครูสุทธิรักษ์เนี่ย เวทีไม่ต้องเลยฉากผืนเดียวพ่อคิดเท่าไหร่ เอาลิเกไปครบทีมระนาดด้วยเท่าไหร่พ่อ
เอาเอาเอาหมดหมดเชียวนะ
หมดเลยหมดเลยคณะแตงไทยไปเขาทอง
เจ็ดพันไหวไหมลูก
อ้าว มึงเอาเลยไอ้เห็นไหมราคาที่กูบอก
เล่นตลก
อะไรนะ
เขาเล่นตลก
เขาพูดจริง
รับรางวัลด้วยครับ
เขาเล่นตลก
พ่อจริงไหมเจ็ดพัน
มาก่อนใคร ช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอนฉันจะไปกะละละละเธอให้ละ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 ไปกะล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 ะ
ท่านเนี่ยดูลิ้นดิเป็นไง
แตงไทยเพชรเขาทองครับ ชะ แตงไทยมาแล้วจ้าแม่จ๋า
อ่อนอ่อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนเอ้าตั้งใจ
เนี่ย
ว่าเรา
แค่เนี่ยเอวดี
จะมีละครซ่อนไว้
เอ็นอาร์ดูไว้เนี่ย
ลา
ถ้ากูมาจากอันนี้แหละ
มาปีละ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 
โอ้โหลิ้น
ก็ดีก็
แน็กกี้ชอบ
และทีก็ไม่ได้
ไป
เธอบอกก็จัง วันนั้นใจ
แน็กกี้ชอบเป็นนาย
ไป สุดยอดเลยไทย
หลักเธอมักล้นเหมือนจงอางห่วงข่ายเอาหลักเธอเมื่อไรจะแช่งให้ตายจะไม่เธอ เอ้า
ชะแตงไทยมาแล้วจ้ะแม่จ๋า แตงไทยจ๋าหมุนตัวให้แม่หน่อยลูก
จ้า ก็ทำไม่ได้นะ
ยาวไป
ลอ จะนอนใจ
ชะ
ลับไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ
เฮ้ เล่นหูเล่นตา
หรือว่าเธอนี้คอยติดที่รูปหล่อเอ้ย
ชะ
เฮ้ย
เฮ้
ขอบคุณพี่รัชนีครับมอบพวงมาลัยให้กับน้องนายแล้วก็น้องแน็กกี้คนละยี่สิบห้าพวงครับ
หรือแล้วแกฉันนั้นมันน่าหมอโต ต้องตั้ง แล้วก็ใช่แต่งไทยรอละถึงไหน
เฮ้
ขอบคุณน้องจี๊ดมอบพวงมาลัยให้กับพ่อแตงไทยห้าพวงครับขอบคุณครับ
แตงไทยมาแล้วจ้ะแม่จ๋าแตงไทยลูกชายแม่ หมุนตัวให้แม่ดูหน่อยลูก
ขอบคุณพี่รัชนีด้วยนะครับมอบพวงมาลัยให้กับน้องนายแล้วก็น้องแน็กกี้คนละยี่สิบห้าพวงครับขอบคุณครับ
พอ พอที่
เฮ้ย
พอ พอที
มีหย่อนด้วยมีหย่อน
ยอดเสียง
พอ กูให้มึงพอไอ้จู
พอเทพพระผ่าโถจริงต้องนะ